สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ขอให้ ปาฏิหาริย์และก็สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องวิดีโอนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าครูถือว่าเป็นการตอบแทนกันและกันนะครับผมนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ที่ไม่เลื่อนนะครับ ดูแค่ 10 กว่านาที หรือบางคลิปก็ไม่ถึง 10 นาทีเนาะสั้นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าครูกันนะครับ ก็ถือว่าแทนคำขอบคุณแล้วกันเนาะนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ผมก็จะฝากคำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรให้ดูนะครับ มันจะต่างกับเลขสูตรนะครับ เพราะว่าเลขสูตรเนี่ยเราจะนำผลลัพธ์มาวางไว้ก่อน แล้วหาสูตรมาคำนวณให้มันตรงกับผลลัพธ์แล้วก็เอาสูตรนั้นนะครับ ไปคำนวณงวดที่จะมาถึง หรือวันที่จะมาถึง ครับมันจะต่างกันนะครับ อันนี้เป็นเลขมงคลนะครับ เป็นเลขมงคลนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลในชีวิตนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับเนาะ ในเมื่อเป็นเลขมงคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นเลขกำลัง เลขมงคล เลขกำลัง วันนะครับของฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 10นะครับ ก่อนที่จะไปดูวันที่ 10นะครับ เรามาดูผลกันเลยของวันที่ 9นะครับ ของวันที่ 9 ผมให้ตัวไหนบ้างนะครับ เข้าตามเวลาเลยนะครับ เข้าตามเวลาในส่วนของเลขเด่นนะครับ ผมจะเรียกว่าเลขเด่น คนอื่นจะเรียกว่าเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ นะ ผมจะทำไม่เหมือน ของคนอื่นนะครับ ของใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไปดูคนอื่นมาและคาดหวังว่านะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเหมือนคนอื่นนะครับ คงไม่ใช่นะครับ เป็นวันที่ 9 เนี่ย เป็นวันที่ 149 นะครับ 149 วันไม่หลุดนะครับ ก็คือเลขเด่นนะครับ ก็คือเลขเด่น เลขเด่นก็คือตัวสีแดงๆนี้นะครับ เลขเด่นประจำวันนะครับ เลขเด่นประจำวัน เลขมงคลประจำวันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า ให้เอาไป เล่นการพนันนะครับ ให้เอาไปทาย ให้เอาไปเสี่ยงโชค ผมไม่ได้บอกนะครับ อันนี้คือเลขมงคลนะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับ จะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลยังไงนะครับ สุดแล้วแต่ท่านนะครับ คนที่ตามมาใหม่เขาก็จะรู้นะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับ ดูก่อนก็ได้ หรือไม่ต้องดูก็ได้นะครับ มันแล้วแต่นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทีนี้มาดูนะครับผมจะดูให้คือกิจ พิเศษปกและก็วี นะครับดูให้4เวลาแต่กรอบสั้นๆจะอยู่ที่3เวลาเห็นไหมครับ17 18และก็19ประมาณนี้17 18 19 3เวลาประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะให้บอกเทียบให้ดูหน่อยครับให้ดูหน่อยค่ะว่า ไล่ไปเลยตั้งแต่รอบ4โมงเลย4โมง5โมง6โมงแล้วก็ทุ่มนึงไปเลยนะครับผมก็จะตรวจให้เลยนะครับรอบ4โมงนะครับผลก็คือ66594นะครับมีตัวไหนบ้าง66594นะครับ4มานะครับตัวแรก4เด่นนะครับผมบอกแล้วนะครับถ้าผมวงกลมเนี่ย ยังไม่พลาดเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยวงกลมไปเลข4เลข4เด่น วันก่อนไม่ได้วงนะครับแต่วันก่อนนู้นนะครับนี่ วงนะครับ วันที่8เนี่ยลืมวงแต่มาตัวแรกนะครับตัวแรกนี่ถ้าผมไม่วงอ่ะให้เอาตัวแรกนะครับเป็นตัวเด่นประจำวันตัวเดียว นะครับมันจะมาเยอะกว่าเพื่อนประมาณนี้นะครับประมาณนี้กำลังมันเด่นกว่าเพื่อนนะครับก็วันนี้ก็4มา ทุกรอบนะครับ4รอบรอบแรกก็เห็นไหม66594นะครับ ตัวนี้นะครับมันอยู่ที่การคาดคะเนคาดเดาของผมเองนะครับมันไม่จำเป็นต้อง ตามผมก็ได้นะครับวันนี้มันก็ไม่มีในนี้นะครับวันนี้มันก็ไม่มีแต่เด่นเข้ายับมากนะครับ6มา ข้างบนก็65นะครับเห็นไหม66594นะครับมาดูพิเศษนะครับรอบ5โมงนะครับ24351นะครับ4มาอีกนะครับ4มา2รอบแล้วนะ24351นะครับ มีแต่ไหนล่ะ มีแต่143ขาดไปแต้มเดียว เสียดายน้ำตาจะไหลเลยชุดรอบนี้นะครับมารอบ6โมงนะครับ498ครับ498ผมลืมบอกนะครับรอบ5โมงนะตรงเป๊ะเลย นี่4จะมา5โมงกับ6โมง6โมงก็มานะครับ มาในส่วนของหลักร้อยนะครับ4 9 8 7 7ครับ7มาเห็นไหมครับ7 7รอบเดียวด้วย7รอบเดียวด้วยครับ รอบ18นาฬิกามา77เลย2ตัวเลยนะครับ7นะปึ๊บปึ๊บนะครับ8ด้วยนะครับนี่ นะครับมีแค่6ที่ไม่มารอบ18นาฬิกา นะครับรอบ18นาฬิกาผมบอกมันมี3ตัวด้วยกันก็คือ4เห็นไหมครับ7แล้วก็6มา7กับ4นะครับ6ไม่มานะครับ ทีนี้ มาดูทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง <coughs> ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง อันนี้ก็พลาดไป4 9 8 6 6นะครับกลับหัวนี่ ก็9 4 8ก็เต็มๆนะครับมาดูทุ่มหนึ่งครับ0 1 3 1 4นะครับ4มาอีกแล้ว นะครับ4 4 1 3 1 4พนะนะครับ ขาดไปอีกแล้วนี่ เอา0มาแทน4ก็แตกหายไปทีละตัวหายไปทีละแต้มนะครับอันนี้ก็เสียดายเนาะพูดถึงนะครับก็สรุปนะครับในส่วนของตัวเด่นเด่นตัวเดียว เข้านะครับ3รอบ3เวลานะครับถ้าจะไล่หลักร้อยด้วยก็เป็น4เวลา เข้าหมดทุกรอบสำหรับเด่นตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็ตามเวลาหมดมีแค่6ที่ไม่ตามเวลามาก่อนนะครับมา4โมงแทนนะครับทีนี้มาดู การวิเคราะห์เป็นเลขมงคลนะครับ นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ วันที่10นะครับ เป็น150นะครับ149วันนะครับยังไม่เคย พลาดนะครับมาทุกวันนะครับจะมาน้อยมามากแค่นั้นนะครับ ใช้สตินะครับใช้วิจารณญาณนะครับ มาดู2ตัว นะครับเลขกำลังวัน2ตัวมีตัวไหนบ้าง ผมอยากให้มันเข้าทุกตัวนะครับแต่มันไม่เข้าทำไงนะครับ4นะครับ4อีก นะครับ2ตัวเดียวคือเลข4ผมขอเขียนนี่ก่อนเดี๋ยวผมลืมนะครับ มันเป็นเลขครู4 2นะครับ8 4 2 8แล้วก็1นะครับมาประกบทีนี้4 2 4 7 4 8 27 28 21นะครับนี่ มาระบุเวลานะครับระบุเวลานะ 4 18:00 2 17:00 1 19:00ถ้าใครไม่ทันนะครับก็1นะครับรอดูว่า1เนี่ย 19:00เนี่ย แล้วก็2เนี่ยมีโอกาสมา 19:00ด้วยนะ19:00นะครับ2นี่มีโอกาสมา2เวลาคือ17กับ19นะครับส่วน8ก็คือตัวยืนกลางนะครับเหมือนเมื่อวานแต่1เด่นสำหรับ 19:00 1เด่นไม่รู้ว่าจะประกบตัวอะไรนะครับก็แล้วแต่นะครับ ผมก็คิดนะบางทีผมอยากจะทำแบบ ชุดละ3ตัวเหมือนแบบว่านะครับ4 2 8อย่างเงี้ยผมก็จะได้4 3คู่2 3คู่8 3คู่นะครับผมก็กลัวมันเยอะนะครับมันก็จะมีบางคนติบางคนอะไรอีกนะครับถ้าชอบแบบนั้นนะครับบอกผมมาได้แล้วผมจัดให้ นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ ถ้ามาแบบนั้นนะมีโอกาสเข้านะครับแต่มันก็จะหลายคู่นะเพราะว่า อย่างละคู่เอาง่ายๆแต่พรุ่งนี้เด่น4นะครับ และรอบสุดท้ายเด่น1มาก นะครับก็ต้องรอลุ้นกันดูอีกครั้งนะครับ มาดูจะประกบให้ดูนะครับ142นะครับ140 145 148 024นะครับ025 028 128นะครับเอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันก็เฉียดไปเฉียดมาไม่อยากเอาหลายตัวนะครับถ้ามันเข้ามันก็จะเข้านั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ ก็ซาวเสียงดูแล้วกันนะครับว่าจะให้ผมทำแบบนี้ไหมนะครับเช่นว่า อาจจะไล่คู่ไปทีละหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นตัวเด่นให้เหมือนเดิมมันก็จะเพิ่มมาอีกนะจะเอาแบบ4ประกบคู่เป็น3คู่นะครับอย่างละ3คู่ไหมนะครับถ้าเอาแบบนี้ก็จะมี4 3คู่นะครับ2 3คู่8 3คู่หรือจะเอาทั้งหมดเลย4 3คู่2 3คู่8 3คู่ก็1 3คู่นะครับถ้า3คู่ทั้งหมดเด่น4ตัวเนี่ย มันจะเป็น12คู่เลยนะครับ นะครับถ้าจะทำหมดก็ทำได้นะครับก็ทำได้เหมือนกันก็แล้วแต่พิจารณาบางคนบางที่นะครับเขาก็ทำนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ทำเหมือนท่านอื่นเพราะมันเป็นเลขมงคลนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลนะครับสุดท้ายนี้เนาะนะครับก็ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันนะตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ